บอมธนิน พระเอกที่แฟนๆคิดถึง ไม่ได้เห็นผลงานทางหน้าจอทีวี หลายคนตั้งคำถามว่าเขาหายไปไหน หันหลังให้วงการบันเทิงไปแล้วหรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบมาให้แล้วนะคะ มาดูกันเลยว่าเขาหายไปทำอะไร แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น มาย้อนดูเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนค่ะ หลังจากที่บอมธนินได้หมดสัญญากับทางช่องสาม และมีผลงานเรื่องสุดท้ายคือหมามีที่รัก จากนั้นเขาก็ได้หายหน้าหายตาไปเลย เป็นเพราะเรื่องสุขภาพที่เรื้อรังมานาน บอมธนินเข้ารับการผ่าตัดข้อเท้า เป็นอาการบาดเจ็บ เนื่องจากการเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็ก และคุณหมอสั่งให้เขาพักเพื่อฟื้นฟูร่างกายให้ดี นั่นเป็นสาเหตุทำให้เขาหายไปเลยนะคะ แต่หลังจากเป็นนักแสดงอิสระ เราได้เห็นบอมธนินออกรายการวาไรตี้ต่างๆ หลากหลายช่องเลยทีเดียว เรียกว่าได้เห็นตัวตนของเขาแบบชัดๆ ที่มีมุกตลก และเขาก็เป็นคนฮาๆเหมือนกันนะคะ
ครับบอมพร้อมไหมฮะ อะไรอ่ะ
พร้อมครับพร้อมพร้อม
และกับคำตอบที่ว่าบอมธนินหายไปไหนนะคะ ล่าสุดจากภาพที่เจ้าตัวได้ลงไว้คือการเป็นโค้ชเทนนิสนั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นกีฬาที่บอมธนินเล่นมาตั้งแต่เด็กๆกับพี่ชายและน้องชายของเขา และวันนี้เขาได้ทำให้ไลฟ์สไตล์กลายเป็นอาชีพที่จริงจัง จากภาพคือเขาเป็นโค้ชเทนนิสให้กับขนมจีนกุลมาศหลายคนเห็นลีลาโค้ชคนนี้แล้ว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากขอสมัครเป็นลูกศิษย์ด้วยเลยค่ะ